ฮันแน่ๆหากคุณผู้ชมกำลังมองหาเกมดีคุณภาพอยู่แล้วก็ ผมขอแนะนำ Leo Game จำหน่ายเครื่อง พี เอส สี่ พี เอส สาม พี เอส Vita ทรี ดี เอส และอุปกรณ์เกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ Line ไอ ดี Facebook Fanpage หรือลิงก์สั่งซื้อใต้คลิปได้เลยนะครับ และอย่าลืมเกมดีคุณภาพต้อง Leo Game เท่านั้นครับผม ของดีของแท้ต้องมีโลโก้ My Cast Gaming อยู่ติดอยู่บนปกด้วยนะจ๊ะ ก็กราบสวัสดีครับพบกับผม My Cast Gaming แล้วนะครับ วันนี้เรามาต่อกันเลยกับ God of War สาม Remaster อีกแล้วนะครับผม <coughs> เคโทษมาประเดิมเลย ก็ช่วงนี้เป็นเทศกาลนะฮะ ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะ เทศกาลสงกรานต์กำลังจะจบลงไปนะ ก็ขอให้ทุกคน พอเสร็จจากเทศกาลนี้ก็ขอให้ทุกคนเตรียมตัวทำงานทำการนะฮะ ตอนนี้ มันเวลาสนุกก็มีได้แค่ สี่ห้าวันนะฮะ เราผ่อนคลายได้
Never talk to you again.
อันนี้เราก็เข้ามาช่วย
Hurt you the way he hurt.
แพนโดล่านะฮะ
He told me he would kill you.
อันนี้คือเจ้าของหีบที่เจ้าของชื่อคล้ายๆกับหีบฮะ หีบแพนโดล่า ที่เคโทสเคยเปิดสู้กับอลิสในภาคแรกนั่นเองจ้ะ โอเค ไปน้องสาวลูก เปรียบเป็นลูกแล้วกัน ลูกข้าก็อายุเท่าเจ้านั่นแหละ โอเค เฮ้ย ฟัน ฟันหีบไม่ได้ว่ะ เฮ้ย ไป ลุย จืม อาจารย์เอ เจอ เจอของดี รีบวิ่งเลยนะหนู กากอนอาย กากอนอาย เอ้ย ดูมีโดดตบมือด้วย โอเค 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 กด โอ เหรอ จับ อ๋อ ให้กด อาร์ หนึ่ง เพื่อส่งให้โดดขึ้นมาข้างบน เออ เคโทสโดดได้ จ้าเอ ไป ลูก เอ้ย เอา เคโทสระวัง แป๊บแป๊บ อย่าเพิ่งเข้ามานะ เก็บของก่อน <coughs> มา ลุย ลุย เห็นกูนิ่งๆอย่างนี้ กูสู้เอาเว้ย มาว่าไงจ้าน้องสองเต้า พี่คิดถึงจังเลย อืมอืม ตั้งแต่พาร์ทห้ามาไม่ได้เจอกันเลยนะจ๊ะหนู อืมอืม จ้าเอ๋ ทักทายเหรอ อ่ะได้ ทักทายให้ ขอบคุณมาก คิดถึงใช่ไหมล่ะ มากอดพี่เนี่ยฮะ อืม คิดถึงใช่ไหม ได้ แสดงความรักใคร่อย่างสุดซึ้งให้ดู มานี่มาหอมสักฟอดนึง จับแล้วสองเต้ากระจาย ดับไปซะ แข็งไหม อืม เจอน้องสองเต้ากู โอ้โห มาสองเลยเว้ย โอ้ พี่ไม่ชอบสวิงกิ้ง มา เอ้า ได้ จัดมา หลบไปสิหนู มาขวางทาง โดนรัดเลย อื จ้าเอ๋ทักทายกันดีๆอย่าเล่นอย่างนี้พี่ไม่ชอบ อีอย่าเล่นอย่างนี้สิอย่าเล่นอย่างนี้สิพี่ไม่ชอบนะพี่ไม่ชอบอืมพี่ไม่ชอบอืม อืมได้ตบเข้าตบไปได้ตบเข้าตบไปได้ตบได้ตบไป อืมอืมกูแข็งเนี่ยกูแข็งกูแข็งเจอมึงทีไรกูแข็งทุกที แข็งทุกทีอาจจะเอ๋รัดกูอีกแล้วมึงจะรักอะไรกูนักหนาวะฮะ มานี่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  เอาให้ เอ้ยเอาให้แสบตาเลยมึง อืมอ้าวรัดอีกแล้ว ไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคนเข้าใจไหมมานี่ได้ทุกคนมึงจะแย่งกันทำไมล่ะอืม บังล้นคนเดียวเนี่ยอืม อืม คิดถึงจังเลยนะใช่ไหมได้ให้หายคิดถึงโอ้เรียบร้อย เฮ้ย โดนพลังเพื่อนมึงเองแข็งเหรอตัดหางแม่งจบ ไม่มีใครแล้วนะไปกันต่อลูก อะไรอีกอะ ไปเด็ คืออะไรอ๋อ แพนโดล่าเข้าไปข้างในเหรอได้ได้ อ๋อโอเคแป๊บนึง ต้องดึงนี่ก่อน อืมเข้าไปลูก ขอบคุณมากโอเคปิดแล้วนะ ปึ๊บ โอเค อืมกระทุ้ง กลับหัว เชื่อโอเค ขึ้นไปข้างบนเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึง มีห้อยอย่างนี้ด้วย กูต้องรีบไปแล้วน้องสาวกูอืม ลูกสาวกูอ่ะ เอ้ยลูกสาวกูอือไปยังไงวะเนี่ย เอ้ยไปยังไงไปไม่ได้ เฮ้ยไปไม่ได้ อ๋อเอาใหม่เอ้ยนี่ขึ้นนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม โอ้ยเดี๋ยวดิมึงใจเย็นดิ อือหือ เออนั่นแหละต้องอย่างนี้ เออ เอ้ยเดี๋ยวอือหือพวกมึงนี่ จะใจร้ายกับเด็กไปมากไปแล้ว เร็วออกมา อือหือมึง ปิดประตูแม่งเลยโอ้โห ช่างน่าสงสารจริงๆอืม สองหมื่นแล้วเว้ย สองหมื่นแล้วเว้ยอัพก่อนเว้ย เดี๋ยว ทีเดียวเท่านั้นจ้ะ อืมเรียบร้อย อัพขึ้นเร็วยาวขึ้น อืมพูดผี อืมระดับสี่จัดไป ไหนอีกหมัดเฮอร์คิวลิสเนี่ยสำคัญเติมให้เต็มไปเลย เออนั่นแหละ ดาบสายฟ้า อืมโอเคศูนย์อยู่ เออโอเคขึ้นมา ไปขึ้นมาลูกปึ๊บ ขึ้นยังไงวะเนี่ยรอ เคโทสรอกันอืม อ้าวหนูไม่เปิดให้ลุงสักทีอ่ะ อืมใจเย็นใจเย็นอ่ะรอรอรอ โอเค เปิดละ สารรอแบบใจเย็น อือ ไต่ขึ้นหน่อย ไต่ขึ้นหน่อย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  จ้าเอ๋ อ้าวไอ้เหี้ยเข้ามาได้ไงวะเนี่ย มึงโอ้โหกับดักเยอะ โอเค ลุย อื้อ ถึงนี่ออกมา หนูใจเย็นหน่อยนะ เดี๋ยวลุงกำลังไป ลุงบังแกไปแล้ว โอ้โหดูแพนโดล่าทำท่าทำทาง เฮ้ย เอาแม่งเสือกอันนี้เสือกขึ้นไม่ได้นะ แหมมึงนี่ทำเหมือนไปไหนเนี่ย ไอทีอย่างเงี้ยขึ้นไม่ได้ทีเมื่อกี้โอ้โห เฮ้ยกูก็ลืมแล้วอะอ๋อ นี่ฟึบ อึบ <coughs> ฮึบฮึบอะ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 ฮึบ โอเค อืมพอไอ้นี่ปุ๊บ นั่นน่ะมีใบพัดรอกูอยู่ด้วย ไปกันต่อเอื้ออืมอืม ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วไป ไม่รีรอแล้วฮะอืม เอ้ยหลานสาวอ้วเออ อืม อืมไป สุภาพบุรุษเดี๋ยวหลานกูจมน้ำ โอเคล่วงแล้วลูก เรียบร้อย อ่าหนึ่งฟืบอืมไอสโน อย่างนั้นแน่นอนจริง พลิกฟืบ เดี๋ยวบอกนะต้องทำอะไรอ๋อไม่ต้องละ โอเคสลบเหมือนเลยลูก เป็นผมเป็นโรคที่เห็นเด็กไม่ได้ฮะจะเรียกลูกหมด รักเด็กฮะเอาง่ายๆโลกสวย โลกสวยบางโลโลกสวยฮะ ลูกเออเพนโดล่าหนูเป็นไรไหม ลุงมาช่วยแล้วไปกันต่อมึงแล้วมึงทำสลบทำเพื่อ ไหนทางออกจ้าเอ๋ เปิด หีบอ่ะเปิด หีบจ้าไป วิ่งวิ่งวิ่ง อะไรเอ่ย เจอ เอาหัวเฮนิออสออกมาดู ตายตาย ภาค พี เอส พี เราไปช่วย มันนะฮะไอเฮนิออสเนี่ย
I know I look it, but I'm not a child, Kratos.
ไม่น่า เชื่อไม่
I have seen many terrible things.
คิด คิดว่าจะต้องเอามาจับหัวมันอย่างนี้
I understand what lies ahead. I saw Zeus torture my father.
พูดไป เล่าความหลังไปบางโล้นก็ฟังอย่างเดียวฮะ
I saw him I should have helped him, but I was afraid.
ก็ฝากถึงเฮียลีโอเขานิดนึงนะฮะ ก็ เกิดคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยสนใจเกม
It's all my fault.
เกมมือ สองอ่ะเอา
I failed him because of fear.
ง่ายๆ แกก็มีขายนะ มือหนึ่งมือสองแกมีหมดแหละสำหรับเพจลีโอเกมเนี่ย
In that darkness,
ก็คือว่าอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองไปสอบถามดูคุยกับแกดูนะ ว่า
called me a monster.
แผ่นเกมเนี่ยราคาเท่าไหร่มือสองอ่ะ เพราะอาจจะมีส่วนลดก็ได้ ก็ บอกว่ามาจากช่อง
But in their words, I heard
My Cash Gaming เขาอาจจะมีส่วนลดสักนิดหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยก็ว่ากันไปนะ แล้วค่อยมาหักกับผมอ่ะไม่ใช่ <laughs> ก็ลองไปสอบถามกันได้นะ
Fear in the gods
ทั้งเครื่อง พี เอส สี่ พี เอส สาม พี เอส สี่ เอ้ย พี เอส Vita ทรี ดี เอส และอุปกรณ์เกม อุปกรณ์เสริมเกมต่างๆเนี่ย ก็ลองไปสอบถามดูได้ เยอะแยะ
Makes us strong. It is why we are
เพจดีโอเกมเขาไม่ใช่ธรรมดาบอกเลย แจกของรางวัลทุกเดือนก็ว่าได้นะ <laughs> ก็ฝากฝากกันไปแวะไปดูหน่อย แล้วกันสำหรับคนที่ ชอบเกม อ้าวลุงยังไม่ตายนี่หว่า โอ้โห แล้วลุงร้องทำไมเนี่ย โอ้โห ลุง ลุงแม่งหลอกกูนี่หว่า คุณหลอกดาว อ่าสำหรับคนที่ชอบเกมเดทโทเนี่ยก็ ฝากไป ชมกับช่อง Channel ซีจอยเฟนหน่อยนะฮะ เฮ้ย น่าจะช่วยลุงหรือเปล่า โอเค พี่ซีจอยเฟนเนี่ยเขาจะเป็นเกี่ยวกับเกม สมัยเก่าฮะ ก็ไม่เก่ามากหรอก ใครมันก็ต้องผ่านเกมพวกนี้มาอยู่แล้วสำหรับสำหรับผมก็ยังเคยเล่นมาก่อนเลย อะไร อะไร ก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะซีจอยเฟนไม่เน้นเนื้อหาเอาฮาอย่างเดียวนะฮะ อืมจับกระแทกเหวี่ยงอาจจะเอ จับกระแทกกระแทก เหวี่ยง มังล้มทับน้อยไปมันกระแทกเขาน้อยไปต้องกระแทกแรงๆอืมอย่างเงี้ย อืมอืมติดมุมอะ จับ อืมกระแทกไข่กระแทกไข่ อะจับกระแจกระแทกไข่เอ้ย อืมอุ้ยจะมาลุมอะไร หลานสาวอัววะ เฮ้ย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  อืมอืมจะมาลุมอะไร จะมาลุมอะไรเขาเด็กผู้หญิงคนเดียวเนี่ยส่งศัตรูมาเพียบเลยนะ ขอจับกระแทกสักทีเถอะ เวียงอัดกำแพงอืมอืม อืมอืมเวียงไว้ อาจจะเอ๋บีด อาจจะเอ๋ จะทำอะไรเด็ก จะทำอะไรเด็กพวกมึงจะทำอะไรเด็ก เอาละโอ้โห มึงนี่มากันให้ให้ว่อนเลยนะมากันให้ว่อนเลยนะอืมมานี่ อืมมากันให้ว่อนเลยมากันให้ว่อนเลยกระชากเขาเรียกกระชากมาต่อยอ่ะ เฮ้ยอื กระชากมาต่อยอย่างนี้ต้องใช้สูตรเดิมแล้วอุ้ย จับกระแทก ไข่ อาจารย์เออาจารย์เออาจารย์เออยู่ไหน ขึ้นมา ขึ้นมา อืมกระแทกไปนู่นอืมอืม ปาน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  กระแทก จับอืม มาเอ้ยอยู่ไหนอะ มัน อืม ชนชนเป้าหมายมีไว้พุ่งชน อัดละเอ๋ชนแม่งเลยชนแม่งเลยอะชนแม่งอะชนอะชน อะชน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 อืมสปาเต้าสปาเต้าสปาตัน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 โอ้ยำยำเลยเลยเว้ย อืม ไอ้นี่ก็หายจังเลยมึงมานี่มึงมานี่ อืมอืม อืมสปาตัน มานี่จับกระแทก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  มานี่มานี่อัดกำแพงครับ เล่นอัดมุมครับอืมหันหลังชนกำแพง หันหลังชนกำแพงเสร็จก็ จับกระแทกควยเอ้ยหลุดปากจับกระแทกไข่อืม หลุดปากหลุดปากเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยอันนี้มันต้องให้ทำอะไรแน่เลยไม่มีวันหมดเหรอ โอเคได้ไม่มีวันหมดเดี๋ยวต้องรีบแล้ว หาทางหาทางหาทาง อืมมาลูกลูกเพโดล่า เอามา อืมเพโดล่ามา เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย หลบก่อนสิ หลบก่อนสิ หลบก่อนสิหลบก่อนสิไหนวะ อืมจับไปเพโดล่ามาลูกลูก อืม เวียง มึงจะมากี่ชุดเนี่ยฮะ <coughs> มากี่ชุดเก็บของก่อนดีกว่า เปิด ฮีท ฟินิกซ์แล้วเร็วๆแม่งมากันเยอะว่ะ อืมมากันเยอะมากันเยอะใช่ไหม อืมมากันเยอะใช่ไหมโดนลูกดอกหน่อยเป็นไง อืมชุดนี้ชุดสุดท้ายแล้วนะไม่ต้องเอามาแล้วนะไม่ต้องเอามาแล้วไม่ต้องเอามาแล้วนะ ไม่ไม่ต้องเอามาแล้วนะอือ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 โหแม่งอย่างนี้เลยเหรอมึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ อือ อือ อืม มานี่มานี่อืม หักคอแม่ง เออได้เลือดแล้วได้เลือดแล้วเฮ้ยมึงจะมาอะไรกันเยอะแยะวะ เอามาเร็วเพนอือ อืมปั่นไป คุณผู้ชมมันมากันเยอะอ่ะอืมปั่นไปหลบ หลบ อืม อืมลอยไปซะมือ ลอยไปซะมือ ยังไงต่อเอ้ยโอ้โหมึงมันจะมาขัดขวางอะไรกูนักหนาวะเนี่ย โอ้โหแต่ต้องเล่นให้หมดจริงๆอ่ะเฮ้ยมันเยอะไปอ่ะคุณผู้ชมดูดิ มันมันจะหมดให้ไหมเนี่ยอืมเลือดก็ไม่มี <coughs> ดูดิ อืมตบ ขิงกะโหลกมันจะ หลบไปไหน อืมออกมามาเยอะมาเยอะมาเยอะ อืมสะใจเลยคราวนี้วันนี้วันนี้ part นี้ขอสะใจเลยเว้ยอืมเหวี่ยงไปนู่น อาจารย์เอ๋เอ้ยไอ้วัวไอ้วัวไอ้วัวคืออะไรของมึงเล่าหืม อืมเขาเรียก ขิงกะโหลกหักคอจบ อืมมามามา เฮ้ยเฮ้ยเข้าบังหูกูอีกอ่ะมึงอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยมันไม่หมดสักทีอ่ะคุณผู้ชมดูดิ อืม อืม อาจารย์เอ๋ จับกระแทกไข่จบจบจบจะหมดไหมเฮ้ยมันไม่หมดนะเนี่ย อืม เฮ้ยมันไม่หมดอ่ะ ทำไงอ่ะ มันไม่หมดหรือว่าอะไรวะต้องเคลียร์ให้หมดเหรอเฮ้ย บ้าน่ะมันไม่ไหวอ่ะมันเยอะอ่ะมันต้องให้ทำอะไรหรือเปล่า อืม ดูดิคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ดูเอา เนี่ยมันไม่หมดสักทีมันมาจากไหนกันน่ะ โอ้มันจะ ส่งอะไรมานักหนาวะเนี่ย ฮะ กูไม่ไหวแล้วเนี่ย อืมอืมอืม อืมหลบ เอ้ยมันส่งอะไรมานักหนาวะเนี่ยฮะ โอ้โหมันเยอะไปอ่ะ เยอะไปอ่ะเยอะไปอ่ะเยอะไปอ่ะเยอะไป อ่ะเยอะไปมานี่จับกระแทกไข่เลย หมั่นไส้มันจะมาเยอะอะไรอันนักหนาเนี่ยเฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอเฮ้ยไม่เอา โอ้โหเอ้ย มันไม่ใช่แล้วเนี่ยอะไรวะ เพนโดล่าเฮ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ยพากูมางงวะเนี่ย เออ ดูดิเนี่ยมันไม่หมดสักทีอะ ยังไงเนี่ยฮะ น่ะขึ้นมาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วมั้ง อย่างเงี้ย เฮ้ยไม่ใช่อ่ะดูดิ เมื่อไหร่จะหมดเมื่อไหร่จะหมด เมื่อไหร่จะหมดกูถามหน่อย เมื่อไหร่จะหมด เมื่อไหร่มึงจะหมด มึงจะหมดให้กูไหมเนี่ย เมื่อไหร่มึงจะหมดให้กูกูหมั่นไส้แล้ว อืม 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 มึงไม่หมดให้กูสักทีเลยวะ อืม หมดแล้วมั้งหมดน่าจะหมดแล้วนะขอให้หมดเถอะ กูไม่ไหวแล้ววะสู้ไม่ไหววะ หมดสักทีเถอะ อืมตัวสุดท้ายอืม ภาวนาให้หมดเถอะ กูไม่ไหวละ อืมอืม โอ้โหไม่มีทางหลีกเลี่ยงฮะ อือหือไม่มีทางหลีกเลี่ยง ขึ้นมานี่มึงโอ้โหโอ้โหคอมโบอย่างงี้ อืมต้องเจอคอมโบอย่างงี้เว้ย อืม น่าจะดับแล้ว อืมจะอะไรนักหนาวะฮะ มันนี่อะไรนักหนาของมึงของมึงนักหนาฮะ น่าจะหมดแล้วโอ้โหเฮ้ยมันเยอะอะมันเยอะอะ อืมเฮ้ยมันเยอะจริงๆคุณผู้ชม สุดยอดแม่งปล่อยมาแบบสะใจเลยอะ บอกเวลากูมีเวลาว่างตีนี่แม่งออกมามันออกมาน้อยพอเวลาไม่มีว่างตีเนี่ยออกมาโอ้เยอะ ยอมรับเลยสู้ไม่ไหวเลยอะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ย part นี้แม่งโหดโหดสุดฮะ โอ้โห ให้ตายเหอะโรบิน ไม่น่าเชื่ออย่าบอกนะมีอีกไม่เอาแล้วนะ โอ้ เหงื่อแตกเลยกู ให้ลูกเข้าไป อืม คุณผู้ชมสุดยอดบอกเลยคำเดียว เออสุดยอดไปขึ้นไปข้างบน ช่วยลุงหรือเปล่าหรือฆ่าลุงวะลุงยังไม่ตายเลย แต่เลือดแล้ว โอ้โล่งโล่งโล่งขึ้นมาข้างบนอีกแล้ว วนไปก็วนมาอยู่แต่ที่เดิมเนี่ยเออ โอ้มีจุด save เว้ยโชคดีไป เฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆโอเคดู cutscene ก่อนแล้วกัน โอ้ยเมื่อยเมื่อกี้บูแหลกสแลกขาดมาเลย ไม่มีเว้ยโอ้โห สุดๆไปเลยอะคุณผู้ชมเอ้ย บอกได้คำเดียวอะ ไม่มีอะไรสุดกว่านี้แล้วเมื่อกี้สุดยอด อืม ก็โอเคฮะ ผมขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เจอกันใหม่เมื่อฟ้าสางสวัสดีครับ